ที่ใครเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าอันนี้คือเพชรบุรี เพราะว่าวัดใหญ่สุวรรณารามเนี่ยถือว่าเป็นวัดของ ชั้นครูอะค่ะชั้นครูที่เด็กไม่ว่าเด็ก ศิลปะรุ่นไหนก็แล้วแต่หรือคนที่มาเมืองเพชรเนี่ยต้องมาวัดใหญ่สุวรรณารามนะคะแล้วก็มาดูศิลปะเหล่านี้อันนี้คือกระบวนการที่เราถ่ายทอดนะคะลงสู่แล้วทุกคนก็จะพูดถึงว่าทำไมเนี่ยเราถึงใช้ลายเพชรราชภัฏเพราะราชภัฏของเราเนี่ยนะคะเราเป็นคนของพระราชา แล้วก็เราก็พยายามทำเรื่องราวในการพัฒนาท้องถิ่นอันนี้ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะคะก็เลยนะคะฝากไว้ทั้งหมดนี้นะคะค่ะ อ่ะ
กินนี้ขอ
พูดถึงเยาวชน
ขอคำถามกินนี้
อ่ะ
อ๋อก็คือลักษณะเหมือนฝากให้เด็กเยาวชนคนรุ่นหลังอะค่ะ
อืม
ใช่
ที่เขาอ่าอนุรักษ์สืบสานต่อเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นอัตลักษณ์ของเพชรบุรีเช่นผ้าไทยเอยหรือมรดกไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับผม ได้ครับ
ใช่ค่ะฝากคนรุ่นหลัง
ก่อนอื่นก่อนก่อนที่จะฝากนะผมขออนุญาตก่อนวิชาที่ผมสอนนะผมจบเอกพละผมจบเอกพละนะผมจบเอกพละแต่วิชาที่ผมสอนเนี่ยแต่วิชาที่ผมสอนเนี่ยมีสามวิชา เป็นหลักสูตรแกนกลางปีห้าหนึ่ง มีสอนที่เดียวในประเทศไทยมีสอนที่เดียวในเพชรบุรี มีสอนที่เดียวในโรงเรียนเดียวคือโรงเรียนสุวรรณรังสิตวิทยาลัยวิชาที่สอนหนึ่งวิชา สมบัติแม่น้ำเพชร วิชาที่สองคือวิชาหม้อตาลเมืองเพชรท่านหมวกใบนี้ก็คือหมวกหม้อตาลเมืองเพชรนะครับวิชาที่สามวิชาวัดมหาธาตุหลักสูตรที่ผมสอนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เคยเรียนในห้องเลยนะเรียนแต่นอกห้องอย่างเดียวเลยเดินไปสำรวจนู่นสำรวจนี่สำรวจวัดมหาธาตุบางทีก็ไปพาเด็กไปดำน้ำก็มีดำน้ำสดนะโชว์ดำน้ำสดเลยสาธิตการนู่นนั่นนี่เพราะว่าแล้วเสร็จแล้ว ไม่เคยเรียนในห้องเลยนะครับไม่เคยเรียนในห้องเลยเด็กๆก็ชอบว่าอยากจะให้มีวิชา ของครูเจี๊ยบเนี่ยเยอะๆมากๆเลยแล้วก็สามารถจะเป็นมัคคุเทศก์ได้ต่อยอดได้มากมายมหาศาลเลยแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยได้รักท้องถิ่นด้วยวิชาที่ผมสอนเนี่ยนะมันไปในตัวเลยตอนนี้ก็ถามว่าจะแนะนำยังไงถ้าคุณได้ครูถ้าได้พบเจอครูเจี๊ยบเมื่อไหร่นะแล้วผมสอนแบบว่าสอนเปิดหมวกก็แล้วกันสอนแบบกันเองเนี่ยเจอหน้าก็สอนกันต่อหน้าละผมเป็นพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ผมมีของอยู่ในตัวเราสามารถเอาเอาชิ้นนู้นชิ้นนี้ชิ้นนู้นชิ้นนี้มามาสาธิตมาสอนได้เลยและอย่างวิชาอีกอย่างคือวิชาปั้นดินให้ดังเอาดินมาปั้นน่ะ เอาทับเอาดินทำให้เกิดเสียงได้ นั่นนะประมาณนั้นนะเพราะผมได้ได้ศึกษาจากของเก่าใต้แม่น้ำเพชรบุรี ได้นกหวีดมาตัวหนึ่งไม่ใช่นกหวีดนะเป็นเต่าเป็นเต่าบ้างเป็นตัวเป็นตัวสิงบ้างเป็นตัวนู่นเป็นตัวนี่บ้างเป็นตัวอัตวมัจฉาบ้างแล้วก็เอามาเป่าเป่าก็เป่าไม่ดังผมก็เลยเอาเอามาล้างแล้วก็ทรายทรายทราย ถูถูเอาไม้เสียบเสียบเสียบไปแล้วเป่าขึ้นมามันก็เกิดเสียงนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วผมก็ต้องเรียนรู้กับวัตถุโบราณอันนั้นอายุสมัยอยุธยาแล้วก็มาปั้นเป็นดินปั้นดินให้ดังใช้เวลาในการปั้นนั้นเป็นเดือนกว่าจะดัง ผมดังตัวแรกนะผมดีใจมากเลย ต่อมาสัปดาห์ต่อมาต่อปีต่อมา ตอนนี้สบายมากเลย จิ้มนิดจิ้มหน่อยเป่าดังเป่าดังเป่าดังเด็กสนุกสนานเฮฮามากเลยนี่นี่คือที่มาที่ไป ถามว่าเราจะให้เด็กทั้งหมดในเพชรบุรีเรารัก บ้านเกิดหรือรักท้องถิ่นนะได้สบายมากรักวัฒนธรรมรักอะไรรักเมืองเพชรบุรีได้หมดเลย เพราะตอนนี้ เอฟ ซี ผมเนี่ยมีตั้งแต่ปหนึ่งอ่ะปอนุบาลยันปหนึ่งปสองปสามเนี่ยตอนเนี้ยโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วมีครอบครัวไปแล้ว <laughs> เราสามารถเป็นทอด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 กันนะเด็กรุ่นใหม่ก็สามารถจะมาเรียนรู้กับผมได้ โดยที่ไม่ต้องอะไรกันมากมายเลย เจอหน้ากันก็ทักทายกันนะ เมื่อเมื่อเมื่อวานนั้นเมื่อวันอาทิตย์
วันเสาร์วันเสาร์
มาร้อยห้า มันสาวมาร้อยห้าสิบคนมาร้อยห้าสิบคนเสร็จแล้ว มีเด็กมีลูกหลาน ลูกท่านหลานเธอ ลูกคุณหญิงคุณอันนะลูกหลานเขานะ ทีแรกเขาก็เห็นชุดผมเขาก็ไม่กล้าเข้าเวลาผมเป่าสังข์แล้วก็แล้วก็จับมาถ่ายรูปเนี่ย เด็กๆทุกคนนะที่เป็นเด็กนะหกขวบเจ็ดขวบห้าขวบอะไรเนี่ยเข้ามาหาผมหมดเลย มันมีภาพอยู่ที่ที่อาจารย์เอื้อพรบันทึกไว้เมื่อเมื่อคราวที่แล้ว เขามาทางรถไฟเช่ารถไฟมาเพชรบุรีนะเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย แล้วผมก็ได้รับเชิญเป็นวิทยากรด้วยก็โอเค เด็กๆชอบกันหมดเลยครับผม
อย่างในเรื่องของพวกการ
ประมาณนั้น